ยังไงจังหวะนี้หักขวาออกมา สมหมายจอตูดแล้วไอ้สมหมายจอตูดแล้วไอ้สมหมายจอตูดแล้วกูพูดแค่นี้ไอ้สมหมายจอตูดแล้วกูพูดแค่นี้ ก็เรียบร้อย
ไอ้ดำ ไอ้ดำ
อะไร
แผนซีไอ้ดำ เหมือน
อ่ะอุ้มมันไปปะ
ไม่งั้นไม่ถ้ามีสามคนเคไลเอาซูเปอร์ไปคันหนึ่งเลยเคไลซูเปอร์ไปคันหนึ่งเลย
เออส่งที่ ไม่ส่งหนูที่แรกก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเคโอเค อ่ะถอยดิรอที่อะไรอ่ะ เฮ้ย ฮัลโหล ไอ้ดอม ไอ้ดอม ฮัลโหลไอ้ดอม ดอม แม่งเอ้ยไม่อยู่อีก คือสเปคมันมาแบบไหนก็แบบนั้นแหละไม่ได้มีปรับไม่ได้เป็นอะไรหรอก แต่ R34 อ่ะมันเปรียบเสมือน R32 ที่อัปเกรดไงเข้าใจปะ
ปะพร้อมยัง
เขาไปแลกกันไปดู ว่าไปส่งหญิงที่แรกที่หลงอ่ะ
แร่เหรอเอาแร่เลย เออรู้อยู่ไม่ได้มาหรอก เนี่ยมันแม่งคือแบบไอ้เชี่ยกูว่าอัมสีมันโกงเลยเว้ยแต่เรื่องนี้แม่งถือว่าแบบ สุดอะไอ้เชี่ย มันเบาแล้วแบบบังคับง่ายอะ ไอ้เชี่ยคือแบบไม่รู้ว่ะ มันเบาในเบาในเบาในเบาอะ
มึงต้องซ่อมรถอีกปะเนี่ย
แม่งซ่อมแม่งซ่อมแม่งซ่อม
งั้นเดี๋ยวบอกไปมาเจออู่ต้องไปซ่อมเชื่อกูถ้ามึงจะเล่นในเมืองเจออู่เดี๋ยวบอยหลงเจออู่
เออ คือแบบเวลาเรา
ฮัลโหลว่าเพื่อน
หนีเซเซอร์มันโคตรง่ายอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเจอที่อู่มาซ่อมรถก่อนด้วยเจอที่อู่
โอเคโอเค
ไปสับไปที่อู่ แต่ดีจริงดีจริงว่างั้นแต่เสียงท่อไม่เร้าใจเลยว่ะ
ท่อแบบดูแบบไม่ค่อยเออมันดูแบบไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่
อ่า
เนี่ยเออลองมันป่ะเนี่ยทางกลับ
เอาไม่รู้แล้วแต่มึงแล้วแต่มึง
รถที่มันขับอ่ะมันดูหนักๆไม่ใช่หรอก
เฮ้ยไอหลงไอดอมมันขอร้องไอเซเว่นกับมึงอ่ะมันบอกเงี้ย
ห้องเครื่องคนละรุ่น
มาดิกูใกล้พังแล้วเมื่อกี้ชนเต็มเลยตอนมึงมา
เหมือนกัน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 กูชนเหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยว3 2 1
หนึ่งสองหนึ่งไป
โอ้ยดูดิดูดิดูดิไม่ได้แดกโอ้โหดูดิดูดิโอ้โหอย่าเบียดดิอย่าเบียดดิมึงแมนแมนดิวะ
ไม่เบียดไม่เบียดกูได้ไป
อ๋อ
รถกูก็ได้ กูไม่เบียดอยู่แล้วไอ้เหี้ย ก็บอกว่าเข็มไมล์คนละเบอร์ห้องเครื่องคนละชั้น ล้อคนละแม็ก
รถคันไหนอยู่กับเฉินไม่แรงสักคันเป็นเพราะอะไรไม่รู้
มึงดู เอ๊ะไอ้ดำ ไอ้ดำ
ซูเปอร์ตอนอยู่กับเฉินไม่แรงแต่อยู่กับพี่แรง
ไอ้ดำ ไอ้ดำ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 ดูมึงดูหลังรถนะหลังรถกูทำมาเพื่อ เห็นปะท่อในตัดอันเดียวเห็นปะมันทำให้น้ำหนักเบาไง
นี่
นั่นแหละ ลำโพงของเจ๊หมี น้ำหนัก 0.2 กิโลน่าได้อยู่แล้วมันหนักอ่ะปลายน่าได้ปลายแหละปลายกู200ตอนเนี้ยเนี่ยกูตอนนี้กู200ได้นะ
อ่า
204แล้ว น่าจะไปทุ่งอ่ะหาเป็นทุ่งอ่ะเอางี้ดีกว่า มาอวยเลย
วันนี้จะกิจกรรมสนุกสนุก
ก็คือหาเป็นทุ่งอ่ะ ทุ่งลาเวนเดอร์อ่ะ
ต้องให้ นายกเบล
สลาวเกอร์อ่ะ
มาช่วยจัด
ดูสิ ไฟเริ่มจางไฟเริ่มหายไฟเริ่มมืดมน
มึงจะบอกว่าในเมืองนี่คือแม้ละเลนนี่ไม่เทียบไม่ติดใช่ปะ
บอกแล้ว ไม่ติดเลยครับ
โอเค
ไม่มีความติดเลยฮะ
งั้นเดี๋ยวมึงโชว์เดี๋ยวให้มึงโชว์ อะไรมึงนี่ไปไหนเนี่ย โอ้ยเฮียโอ้ดูดิ
ดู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 กูได้ปลายไอ้สัตว์
เลี้ยวหมาไม่แดกไอสัตว์ เดี๋ยวดู ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้ไอ้สัตว์
เฮ้ย สรุปจะแพ้มันเหรอเฮ้ย
ไม่มีทาง
นี่มีรัด
มากูดึงกูก่อนอยู่แล้ว
ใครถือก่อน
กู
แน่ใจเหรอ
แน่ใจ
นี่
เสมอเสมอ
เสมอเฮียมันถึงก่อนไอ้สัตว์
ไม่เหยียบยางพร้อมกัน ไม่เหยียบยางแดงไงยางแดงเหยียบพร้อมกันไง
เดี๋ยวยังแดงเฮียอะไร เฮ้ยรอจ้างก่อน
แดงมันขับอย่างนี้ควาย ช่างไม่มีเหรอวะ
เรียกแล้ว เฮ้ยกูบอกไปแล้วว่าเก็บปูนเยอะๆสำคัญมีมึงมีเป็นพันถุงก็ยังถือว่าน้อย
แต่ว่าหนูถ้าหนูไปจกปูนหนูต้องขาย
ทำไมอ่ะ
รับซื้อปูนอยู่เนี่ย
เพราะว่าหนูไม่ได้อยู่ในแก๊งไงฮะเดี๋ยวแก๊งพี่โดนคว่ำบัตรอ่ะ
อ๋อ
ใช่ฮะ หนูรวยแน่ล่ะ
คันตอนไหนที่หนีตำรวจได้แชทจะบอกว่าแรงตอนไหนโดนจับแชทจะบอกว่า
พี่หลงรับเท่าไหร่
ถุงละ 100
โดน nerf
อุ๊ย
ไอ้ดำ
พันเลย
โหดร้ายมากนะ
เขาอะไรปะ
อะไร
โหดร้ายมากนะไปขาย
เขาได้ซ่อมปะ
มีกล่องมีที่ช่างมีกล่องอยู่พวกกูอะ
ที่ชมพูดีกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวจ่ายกูจ่ายเองครับตอนมาเท่าไหร่ครับ
ชมพูให้อะไร
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยถาม
200ครับ
ชมพูตัวกดเลย
แต่น่าจะให้เยอะกว่าพี่หลงได้ล่ะ
ไม่ตัวกดเลยตัวนั้นน่ะ
ไม่เอา แก๊งตัวน้องนะฮะเราไม่ได้เก็บ
เลขหกครับ
ก็จกปูนมาสัก พันถุงอะพี่ซื้อให้เลย
เลขกันนะ
โอ้โหเหลือเชื่อเลย
เลขหกครับ
<laughs>
คันนู้นด้วยไหมฮะ
พันถุงก็ 150,000พอดี
คันนู้นด้วยคันนู้นด้วยซีวิกด้วย
ใช่หรอ ไม่ใช่ดิ มันต้องมากกว่านั้น
ดำขับอ่ะอยากรู้ของจริงว่ามึงขับ
อ่ะ ในเมืองกูแบบสบันเมสซี่
200ครับ เลขหก
เอาเบอร์อะไร
ไหนบอกจะให้5,000ไง
เอาลืมเลยอ่ะเดี๋ยวโอนให้เลย
ไม่อยากพี่นะ ให้จริงเหรอพี่
ไม่บอกโดน nerf กับรถตำรวจ
เชี่ยสวยกว่านี้
พี่ลองเองดีกว่าไม่
สวยกว่านี้ก็นางงามแล้วอ่ะไอ้ดำ
ให้มันขับเถอะ
ดูดิ
เออ
รถคันเนี้ยไอ้เชี่ย
พันแล้วกันนะมันเท
ขอบคุณบอลครับผมมี50 ดวงนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เออเจอกันไว้ตึกก่อสร้างนะ
เรียบร้อย
เฮ้ยแม่ตึกก่อสร้างดิ
ตึกอะไร
เอาที่อื่น
บ้านหมูแล้วกัน
บ้านหมูบ้านหมูไอ้หลงอ่ะบ้านหมู
บ้านหมู
บ้านหมูนะ
ตรงไหนว่าบ้านหมู
หมูไงหมูไงหมูหมูอ่ะที่หมูอ่ะ
บ้านข้อกหมูอ่ะบ้านทำหมูอ่ะบ้านทำหมูอ่ะ
อ่าฮะ
เออที่หมู
ตามนู้น สองปะล่ะ แล้วก็เน้นหนีเลยอะ
อะไร
เอาสองแล้วก็แบบขอมันหนีอะ
ก็สองเลยแล้วมึงมั่นใจเปล่ากูถามแค่นี้ ถ้ามึงมั่นใจขอสองเลยบอกขอสองเลย
จริงๆกูจะเอาสามไปซ้ำอะ เกรงใจมัน
กูเตรียมตัวเล่นเกมกูทำใจร้อนเนี่ยเดี๋ยวต้องไปหาเกมอื่นเล่นรอเวลาละ
ไม่มีทาง
มึงไปไหน ดูดิ
เอ้ย
<laughs> มึงขับอย่างเงี้ยไอ้ควาย
ไอ้เหี้ย
ขับคันไหนก็ไม่รอดหรอกไอ้สัตว์
ไม่การเจอไม่การเจอไม่การเจอ เหี้ยความรู้ตกเลยว่ะดำ
ตกที่อะไรกูเท่าเดิมอ่ะ
อะไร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 
คนเดินมาคุยดีกับพี่นี่ด่ากันยับจริงใจไงจริงใจ DRX 777ที่ทะเบียนแม่งเท่แบบดูดิ DRX 777
เออ
มันแปลว่าอะไรวะ DRX เนี่ย
ก็แกล้งมันมั้ง
แกมันชื่ออะไรแกมชื่อสแควร์ไม่ใช่ไอ้สัตว์
เออ ไม่รู้ว่ะเหี้ยเรื่องมันด้วยสัตว์ เดี๋ยวรู้มันเลย เราใช้ฟรีก็ดีแล้ว
มึงรอประมูลกลางเดือนนี้ดีกว่าว่าน่าจะจี๊ดจี๊ดอยู่
บอกได้ว่าไม่กี่คันบอกได้ปะ
แพทไม่รู้ไอ้สัตว์แพทแบบน่าจะแบบว่ารถน่าจะ220อะ แม็กอะไรเนี่ยน่าจะเทียบไม่ได้
แล้วบอกจะก็ร้องเนี่ย
ไม่ไปข้างหน้าดีไปทางไหนเฮียจกที่สี่กองอะ ไปข้างหน้า
นี่เหรอ
เออ อันนี้มึงเอาสองกองนี้เดี๋ยวกองข้างหลังเอาดิลงดิลงดิ
หรือว่าข้างหน้า
เฮ้ยเอาดิ
โอเค
พี่หลง เร็ว หนึ่งสอง
คนนั้นใครวะ
แฟนไอ้หลงมัน
เหรอ
เออ
เดี๋ยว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 ไอสัตว์น้อง
ไอ้ที่แฟนเยอะนะสัตว์
โอ้ยเหี้ยหญิงไม่ได้คุยได้หมดอ่ะ
เมื่อวานแม่งควรเมื่อวานควรคนหนึ่งไว้เมื่อวานอะ
หญิงกูเยอะกว่าเส้นผมที่อยู่บนหัวกูอีก
เอ้ยมันล้อมหัวล้านว่ะ
ไอ้เหี้ยเลยไอ้เหี้ยไม่ มาจี้ปมกูมาจี้ปมกูมาจี้ปมกูร้องไห้นะเว้ยไอ้เหี้ยเอาจริง
มันล้อมมัน เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ย
จ้ะ งั้นถุงเดียวพอนะ
ขอหนีพูดแค่นี้
ขอนี้ขอนี้
ขอหนี
นี่
อย่าเพิ่งยิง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 ขอหนีขอหนีขอแบบออกไปก่อนอยากรู้ฝีมือไอ้ดอม
ขอออกจาก
อยากรู้ฝีมือไอ้ดอมมันเป็นคนขับไอ้หมาย
โอ้รถแรงเกิน
มันเป็นคนขับอยากรู้ฝีมือไอ้ดอมเอ้า
มึงขึ้นมาเลยสัตว์
เฮ้ย ไอ้เหี้ยหลงอ่ะ อ่ะเด็กกูขอหนี
ไป ขอออกรถก่อนนะขอออกรถ
อ่ะ ขอออกแล้วก่อนไอ้หมายอ่ะเด็ก อ่ะกูอยากรู้ฝีมือมึงเอา มันไม่ไล่ซีวิกด้วยมึงดูดิ มันเอามึงไงมันเอามึงไงดอมอุ้ยข้างหน้าดักแล้วยังไงครับ ดูดิ เรียบร้อยมีคนไล่ซีวิกแล้ว อ่ะแต่กูอยากรู้ของจริงเปล่าเฮ้ยได้อยู่เนี่ยเฮ้ยแม่งไล่เล่นเอาไม่อยู่เนี่ย เฮ้ยดอมเพื่อน เฮ้ยดอมฮัลโหล
เออสัตว์นะมึงดิเหี้ย
เฮ้ยอันนี้คือ step เหรอ เอ้า step เหรอ
เออล็อกหลบแบบ
อุ้ย ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
ซี่
ยังไงยังไงเจ้าคนนี้หักขวาออกมา สมหมายจอตูดแล้วไอ้สมหมายจอตูดแล้วไอ้สมหมายจอตูดแล้วกูพูดแค่นี้ไอ้สมหมายจอตูดแล้วกูพูดแค่นี้ เอาเรียบร้อย
ไอ้ดำ ไอ้ดำ
อะไร
แผนซีไว้ดำ
เฮ้ยมึงขับพุ่งจนปั๊มให้ระเบิดเลย
ได้
เออให้เหี้ยมันระเบิด
ปั๊มบน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี control ได้อยู่มึงยัง control ได้อยู่มึง
ซ้ายแตกแล้ว
ใช่เพื่อน
เชื่อกูมึงยังเอาอยู่เว้ย
ขวาแตก
แม่งยังไว้หน้าเฮียเนี่ย เริ่มโมโหไรสัตว์มึงช้ำโลกไว้เฮีย
ไอ้เหี้ยเป็นโคตรแม่นเลยสัตว์ขนาดมันสายซ้ายขวาเนี่ย
ขวาแตกหมด
ดำ ไอ้ดำ ขอแต่หมดดำเล่นปะ
แต่ซ้าย
ไอ้ดำ
ลงน้ำดิลองเชี่ยลงน้ำ
เออ
แตกหมดแล้วยิงคนเลย
เฮ้ยซีวีข้างหลังไม่เอาเลยเหรอฮัลโหล
อีสิบขี่ตามเลยไอ้สัตว์ ดำปั๊มมาดำ
เหี้ยโคตรรั่วเลย
เอาซีวิกด้วย
จะยิงไม่ไหวไอ้สัตว์ยากหน่อยวะ
กระจกหลังแตกแล้วเนี่ย
ไอ้กูมาแล้วเข้าตู้ขวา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 
เป็นรถปะ
เปลี่ยนดิเอาซูเปอร์ไปเอาซูเปอร์
เออ
ติดสไปเลอร์ว่ะ
ยิงโง่เองป่ะไอ้สัตว์
เรียบร้อย
เฮ้ยมันยิงโดนหลังกูแล้ว
ไอ้ดำ ซูเปอร์หาดำ
เฮ้ยรถกูล็อกอยู่ปะวะแล้วกูน่าจะล็อกอยู่ขวานั่นไงข้างใน กูจุกดิรออะไรอ่ะ ไอ้เกียร์ ไอ้เหี้ย
ไปปะเนี่ย
เอ้ยไปก่อนไปก่อนออกไปก่อน
เออตำรวจไปแล้ว
เออดูขอดูเลยขอดูตาเทพเลย ไอ้เหี้ย มันเข้าไปทางไหนวะเมื่อกี้
ว่าง27
Yes sir
แป๊บนึงนะครับ
นี่อยู่นี่ผมเจอคุณอีกแล้วเนี่ย โอ้โหเจอทีไรอยู่หน้าตู้ตลอด
ดำไปเร็ว
เออไอ้มันไปทางไหนวะมึงนำไปดิ
ไปทางนู้นเนี่ยทำไมจะทำอะไร
มึงนำไปดินำไปดิ กูจะไปช่วยมันกูจะไปช่วยมัน
นี่ไง
What the fuck อะไรวะหน้าอะไรวะนั่นเฮ้ย เมื่อกี้กูเห็นมันเลี้ยวไปข้างหลังไม่ใช่เหรอ ไม่ กูเห็นมันเลี้ยวไปข้างหลังไม่ใช่เหรอไอ้เกียร์ กูเห็นมันเลี้ยวไปข้างหลังไม่ใช่เหรอ
ไม่เขาพุ่งมาทางเนี้ยตอนนี้ผมจะวนไปหาพี่อ่ะใช่
ใช่เหรอ
เขาวนมาแล้วก็พุ่งมาทางเนี้ย เชี่ยรถเชี่ยอะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะหน้าไอ้ชี้นายกไอ้สัตว์
เฮ้ยดำไปดำไปดำ
โดนจับแล้วเหรอ โอ้โห
เฮ้ย อ้าว
อะไรเอ้ยผมไม่เกี่ยว
อ่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเมื่อกี้มันอยู่บนรถเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ใช่คนตัวดิ
รอสถางระเบิดเลยนะ
อะไรอะไรอะไรหัวเราะอะไรหัวเราะอะไรหัวเราะอะไร
ผมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมาดูเพื่อนเฉยมาดูเพื่อนเฉย
หัวเราะอะไรหัวเราะอะไรหัวเราะอะไร
มึงเปิดเลย
หัวเราะอะไร
อ่า เปิดกระชา
ไอ้ดำเพื่อนรัก
กู อะไรใครเพื่อนมึงไอ้เหี้ยกูดูมึงเฉย ล้อเล่นกูล้อเล่น
<laughs> เพื่อนมึงหน่อยสัตว์
กูล้อเล่นกูล้อเล่นกูล้อเล่น
เฮ้ยทาร์โต้มึงต่อยพี่กูเหรอ
เฮ้ยกูล้อเล่นกูล้อ
เอ้ย
มึง
เล่น
เว้ยอะไรสัตว์
มาเด้สัตว์มึงออกมาเด้
กูล้อเล่นกูล้อเล่นไหนไหน
ออกได้เมื่อไหร่ เชี่ยออกได้เมื่อไหร่สัตว์
ขอดูหน่อยดวงมันดีแค่ไหนขอดูหน่อยดิ
ออกมาเด้เฮ้ยตำรวจปล่อยให้ผมเข้าไปเด้
อิติปิโส
อะเดอะเดอิติปิโสเหี้ยอะไรมึง
อะระหังสัมโม
มึงมาเด้
สัมโมสังฆวา
เอ้ยไอ้ทาร์โต้มานี่หน่อย
ออกไม่ได้ไอ้เหี้ย
นี่ ไม่มึงยืนตรงนี้ดิมึงยืนตรงนี้
ทอเรโต้หรืออะไรวะ
ทาร์โต้
เต็มกาดไอ้เหี้ยเอ้ย
น่ะ คิดว่า หัวโลออน
เหี้ย
ทาร์โต้อย่า
เฮ้ย
น่าเบื่อไอ้
เพิ่งเกี่ยวมัน
ซิโก้ซิโก้
สัตว์
อย่าเพิ่งเกี่ยวมัน
เปิดผมหน่อยซิโก้
ซิโก้อย่าเพิ่งเกี่ยวมันไอ้ทาร์โต้มึงถามน้องเขาดิว่าชื่ออะไร
เฮ้ยยึดถังน้ำมันผมทำไม
ชื่ออะไรครับน้องชาย
เดี๋ยวมึงร่วง
ซิโก้ยึดถังน้ำมันผมทำไมเปิด
โอ้โห
ผิดผิดผิด
เปิดเปิด
กลัวเลยว่ะ
<laughs> ไอ้
เฮ้ยคุณตำรวจ คุณตำรวจ
เปิดเร็วเปิดเร็ว
อย่างนี้ผมผ่อนรถได้ไหมอ่ะเอางี้ผมไม่
<laughs>
โอ้โหโทรศัพท์ก็โอ้โหมือถือ
รถเรื่องอะไรอ่ะ
iPhone ก็ไปเนาะผมเพิ่งดาวมายังผ่อนได้หมด
เอ้า ใบแดงเอา
ยังผ่อนได้หมดเลยคุณตำรวจ
ทำไมเป็นไรก็ไปผ่อนต่อให้
เอ้ยมึง
หมดดิ
ยังผ่อนได้หมดเลยอ่ะ
ใบแดงอ่ะมึงก็ต้องโดนยึดหมดดิเฮีย
ขออนุญาตใส่บินนะ
ใส่
พี่
หลบหนี
มาเลยเฮีย
กูเกม
1,500
ครับผมโอ้โห1,500เรื่องมันเศร้า
มัน30 นาทีลดให้นะ
พี่ดำถามชื่อน้องมันยัง
15 กัน
แป๊บนึงแป๊บนึงถวายหลงก่อนที่หลงอยู่ไหนวะ
โอเค
เกมแล้วอะ
โดน โดนทีขี้กระจายอ่ะเอางี้ดีกว่า
เฮียมียาอยู่ในตัว
โดนที เฮ้ยคุณตำรวจได้เปล่าเมื่อกี้อะไรอ่ะ
เอ้า
ใครอ่ะพี่ชายหัวออโลนข้างในอ่ะ
เชี่ยกูกดพูดเหรอวะ
เอาที่หลงมันโดนใบเหลืองนี่หว่า ไอ้เหี้ยมันโดนเดี๋ยวดูดินะอยู่ตู้แน่เลยสัตว์โอ้ยใครผลักกู
ใช่ไง
ขอบคุณธนภัทรครับผม150ดวงขอบคุณครับ ปวดกรามเลยเรื่องไงแม่ง เฮ้ย ไอ้หลงว่าเกมเหรอ ตอนแรกก็หนีรอดสึกไม่หนี ถือว่าผ่อนคลายจากเมื่อวานขอบคุณบอยครับผม50ดวงขอบคุณครับเล่นชิวๆดีกว่า แต่มันเลี้ยวยากจริงนะคันนี้เลี้ยวยากเกิน เออเฮียเล่นกับแม่เหนือน้องขำนี่แหละ ไม่รู้แม่งคุ้มหรือเฮีย ไม่ต้องงงไม่ต้องงง
ชนเพื่อ
<laughs> ไหนอะไอสัตว์รถมึงดีเอ้ย รถมึงดีนักดีเฮ้ยรถ
ไอ้เหี้ย
มึงล็อกทำไมมึงล็อกทำไมซูป้าล็อกทำไม
มึงดีนักดีนะ หลอก กูไม่รู้
กูไม่เข้าใจ
กู
ล็อกทำไม
บอกว่ากูกดแล้วแต่มันปลดล็อกกุญแจไม่ได้มันไม่ใกล้พอ
มันไม่ใกล้พอเหรอ แต่เมื่อกี้กูก็หนีว่ากูหนีไม่รอดเลยกูเอารถในตู้รถใครไม่รู้อะรถโคตรแบบรถโคตรช้าหนีไม่รอดเลยอะ แล้วซูป้ามันก็ล็อกอะกูหาไม่เจอเลยอะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรแต่กูเก็บได้อยู่เมื่อกี้ของกู2ถุงอ่ะได้อยู่
กูถุงหนึ่งอะเอ้ยสองถุงเหมือนกันอะ
เมื่อกี้อ่ะ
เออเป็นเสร็จกูโดน1,500แต่มันไม่เอาค่าปูนกูก็ถือว่าดี
โอเคโอเคถามจริงเงินในบัญชีมีเท่าไหร่เนี่ย
แล้วจด ก็จ่ายบิลได้ตลอดอะแต่จะสอนมาแล้วกัน
ไอ้เหี้ยเค
เหี้ยเลย
มึงเล่นฮอนมันเปล่า
ไม่เล่นเลยว่ะเล่นไม่เป็นเลยว่ะแนวนั้นอะ
โอ้ยเหี้ยกระจอกสัตว์เลยไอ้หลงที่ไหนวะไอ้หลงที่ไหนวะ ไอ้หลงที่ไหนวะ เมื่อกี้กูเห็นหลงมันโดนใบอยู่นี่เมื่อไหร่มันจะโดนเขาเจอมาเออมันอยู่ไหนไอ้หลง
ไม่รู้ โดนใบเหลืองอะ
เฮ้ย
อ่ะ
ไม่โดนมั้งเพราะว่าเขาหนีอย่างเดียวเขามีของเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่เจอเลยปะลมเมื่อกี้เห็นลมเลยปะ
เห็นไอ้เชี่ยนายกไอ้สัตว์
ไม่มี
เฮียเอ้ยอุ้ยเยโดไอ้สัส
นี่นี่นี่
นี่แอคใหญ่ไอ้เหี้ยแอคใหญ่
โคตรเดียวไอ้เหี้ย เฮ้ยเยขอโทษไอ้สัส
มึงดูมัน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 
เฮโ
มันเล่นสนุก
มึง
ด
อะมันสนุกอะมันสนุกนะ
ดูมัน
ไอ้เหี้ยนี่สนุกนะ
เฮ้ยแต่กูเจ๊แต่กูไม่ยอมไม่โดนแค่นี้กูไม่ยอมไหมเอาจริง
มึงสนุกอะไรวะ
ไอ้ดำ
ฮะ
โดนแค่นี้กูไม่ยอมไหม
อืม
คือ สามารถ เราได้กี่ถุงนะได้สองแค่
จะ
ดำ
ตัวกูมีเยอะเลยในตัว
คอพี่ดำคอคอคอ
ฮะ คอไม่เอาคอไม่เอา
ทำไมอะ
ไม่เอาไม่เอาไอ้ที่หลงไหนรอไอ้หลงมาอยู่ในตู้เนี่ยได้คุยกับมัน อย่างชอบวันวันใจไปอย่างเดียว
นี่ก็บินจังเลย
แล้วมึงยุ่งอะไรกับมันอะ
เฮ้ยมึงพอแล้วมั้งกูบอกแล้วนะ รถนี้มึงยึดไปแล้วไม่เหรอมึงยึดคืนไปแล้วไม่เหรอรถอ่ะ
ฮะ
ยึดคืนไปแล้วไม่เหรอหรืออ้าวที่มันเป็นรถ NPC เหรอวะหรือว่ามึงเสกมา
เสกมาคันเนี้ย
เสกดิบินได้ขนาดนี้
กูบอกให้ถ้ามึงจะใช้เมนูไอสัตว์มึงอยากใช้ skin ตัวนี้ไอ้เหี้ยเนี่ยทีบเลย เปลี่ยนไปเปลี่ยนนายกก่อนไอ้ยำเอ้ย
อะไรยำเอ้ย
หอนเปล่าเฮ้ยหอนเปล่าหอนเปล่า
ไม่มีไม่ได้โหลด
หอนเปล่าหอนเปล่า
โอ้โหโหลดแป๊บเดียวเลย
เราหอนเปล่าหอนเปล่า
แต่เล่นกี่คนเล่นกี่คนเถอะ
โอ้ยคนรอเล่นพี่อ่ะไม่ต้องห่วง
ใช่เหรอ
ก็ว่าด
มีคนเล่นด้วยเหรอ
ี
กูเพิ่งเล่นกันไปพี่เพิ่งเล่นกันไปเอง
ตอนไหน
เมื่อวานก่อน
เฮ้ยไอ้นี่มันนักซิ่งนี่หว่า
<laughs> มึงติดกี่นาทีวะ
ฮะกูเหรอ15 ไม่เหลือ 9แล้ว
คุกกับมึงไม่เป็นของคู่กันจริงวะไอ้เหี้ย
ฮะ
คุกกับมึงเป็นของคู่กันจริงวะ
ไม่คู่หรอกเอาจริงกูเรียกคู่อะไรเนี่ย
มึงอดทนกำหมัดไปก่อนเว้ยแม็กลาลินอ่ะเดี๋ยวรอมึงรอ ประมูลรอบนี้เดี๋ยวมันก็ต้องเป็นที่ของประชาชนบ้างแหละวะ
กูว่าแม่ง
เออ
ไม่แต่คือไอ้เหี้ยเหมือนมันจงใจมาจับแต่มึงนะเว้ยสมหมายอ่ะเพราะว่า
ว่า มึงไม่เห็น ซีวิคขับนั่นหน่อยสัตว์ขับตามเลยอ่ะไอ้เหี้ย
มึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยกูรอมึงอยู่ที่ตู้ปลาเนี่ย
รอดยัง รอดยัง
ซีวิคขับ
กูอะรอดไอ้เหี้ยดอมโดนจับ
มารับกูหน่อยดิกูว่ายน้ำหนีหลุดแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ อยู่ที่ไหน
เออแถว
GPS GPS GPS
อะไรเหรอสอนอทะเลทรายอ่ะเออเออ
GPS